สวัสดีค่ะเจมส์หนังหน้าโรงค่ะ วันนี้ก็เป็นเออเขาเรียกว่าเจ้าของแบรนด์ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะเพื่อนสาวนะคะ คุณแอมปริยาพรค่ะแอมแนะนำตัวหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ แอมนะคะ ก็เป็นเจ้าของแบรนด์
เจ้าของแบรนด์ค่ะ
สวัสดีค่ะพีคนะคะพี่หรือพิงค์หนังหน้าโรงนะคะ เป็นเอ่อโปรโม
เจ้าของแบรนด์ค่ะ
เจ้าของแบรนด์เหมือนกันค่ะ
ใช่แล้วก็อยากให้น้องๆสองคนแนะนำตัวดีกว่า
ครับผม หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเติ้ลนะครับพรีเซนเตอร์ลิปแบรนด์ Sandell ครับผม
ครับผมผมเฟิร์สวันครับผมเหมือนกันครับ
เริ่มจากที่แจมก่อนเลยที่แบบว่าเปิด
ค่ะ
pop-up store แล้วก็เปิดตัวพรีเซนเตอร์ด้วย
จริงๆก็บอกว่าอยากจะทำมานานแล้วคือการที่
ใช่
ตัวแบรนด์เนี่ยได้ปล่อยออกมาใช่ไหมทั้งตัวลิปสติกแล้วก็ตัว blush on หลังจากที่เราปล่อยออกมาเนี่ยเราก็ได้มีการแบบว่านึกว่าเฮ้ยเราจะใช้พรีเซนเตอร์เป็นใครซึ่งเราก็มีในใจว่าเป็นเติ้ลเฟิร์สตั้งแต่แรก
ใช่
เออแล้วก็
ล็อกล็อกมงมาเลยล็อกมง
ลองใช่ไหม
ไม่มี candidate คือล็อกมง
ล็อกมงมาเลย
คือเอาตรงคือเรารู้สึกว่าเราอยากอยากอยากให้น้องมาเป็นพรีเซนเตอร์อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จนกระทั่งวันนี้ที่ได้มาเป็นแบบ pop-up store ที่วางที่สยามเซ็นเตอร์เพราะว่าเราได้มีการพูดคุยกับทางสยามเซ็นเตอร์ก็ขอบคุณแบบทางสยามเซ็นเตอร์ด้วยนะคะที่แบบจู่ๆเนี่ยเขาก็มีการบอกว่าเฮ้ยหรือว่าเราจะมาแบบจัดด้วยกันเลยอะไรอย่างนี้แล้วก็เลยเกิดเป็นงานนี้ขึ้นมาที่เป็น pop-up store ในช่วงซัมเมอร์
ใช่ค่ะ
เพราะจริงๆแบรนด์เราอะค่ะค่อนข้าง represent ความเป็นซัมเมอร์ความเป็นแบบมันเป็น beach ทะเลอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยรู้สึกว่ามันเหมาะกับหน้าร้อนมากๆอะไรเงี้ยก็เลยเป็นการตั้ง pop-up store ในช่วงนี้ แล้วไหนๆเนี่ยมันก็มีการตั้ง pop-up แล้ว แล้วมันก็มีการแบบว่าเปิดตัวพรีเซนเตอร์ไปในออนไลน์แล้วในโซเชียลมีเดียแล้วก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ แล้วเราจะไม่มีงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์ที่แบบ เออเป็นเรื่องเป็นราวเป็นอีเวนต์ไหมล่ะเพราะพรีเซนเตอร์ของเราค่อนข้างที่จะแบบว่าเรียกได้ว่ามีความสามารถ
อีเวนต์หน่อยเออต้องอีเวนต์หน่อย อ่า
ต้องถามก่อนเลยว่าทำไมทำไมถึงว่าถึงเลือกเป็นเติ้ลกับเฟิร์สวัน
อ่ะเดี๋ยวให้พี่แอมตอบบ้างดีกว่า
อ่าพี่แอมดีกว่าพี่แอม
ค่ะ ตอนตอนตอนทำเนี่ยก็คุยกันแล้วว่าพอเป็นลิปสติกอ่ะมัน represent ถึงความสดใสความน่ารักความเป็นธรรมชาติ
ใช่น่ารัก
เราก็เลยมองใครไปไปไม่ได้เลยก็คือเป็นน้องเติ้ลกับเฟิร์สวันเลย
ใช
อืม
่
ผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเหมือนกันครับแบบว่า คือเป็นพรีเซนเตอร์ตัวแรกในชีวิตเลยก็แบบ แล้วทุกวันนี้เราก็เวลาเราแต่งออกงานโน่นงานนี่เราก็ใช้ตลอดจริงๆแม้กระทั่งแบบว่าในชีวิตประจำวันที่เราแบบบางวันเราก็ไม่ได้ออกงานอะไรอย่างเงี้ยเราก็เติมเหมือนกันใช้ตลอด
เมื่อกี้เขาบอกแล้วว่ามีเพลงคู่ให้เรา
อ่าใช่ใช่
ใช่
ใช่
เป็นยังไงบ้างคะ
เราจะปล่อยได้
โอ้ยจริงๆเพลงเป็นเพลงที่น่ารักมากเลยครับเป็นเพลงแนวแบบ T-pop เลยครับก็เราก็ก็ดีใจที่เขาแบบทำเพลงนี้ให้เราคือพอเราฟังครั้งแรกอ่ะเราแบบชอบเลย เพราะว่ามันมันติดหูจริงๆ
ติดหูมากครับ
ติดหูจริงๆแล้วพอมันยิ่งมีท่าเต้นด้วยอะไรเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยแบบ เขาเขาแบบไอ้ก็ตั้งใจทำให้เราเนาะเราก็จะตั้ง
แล้วแล้วจริงๆท่าเต้นคือแบบน่ารักมากจากที่เราแบบไปเรียนมา
น่ารักมาก อืมใช่ใช่ใช่
วันนี้ก็คือพร้อมแบบพร้อมแล้วพร้อมโชว์เลยเป็นคู่
พร้อมพร้อมโชว์
เป็น
โอ้เลย
ใช่ครับก็ได้เพลงเป็นเพลงน่ารักเดี๋ยวรอพี่ๆรอฟังได้เลยว่าเพลงน่ารักจริง
ใช่
เก็บว่าเป็นงานแรก
ดูสิ
ฮะไม่เป็นไร
เติมเติม
ขึ้นล่างเลยค่ะ
เอาได้ฮะ
ได้ได้แต่เสียงเมื่อกี้มันไกล
อ๋อได้เลยครับผม
อ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้
ได้
ได้ได้แต่เสียงไปด้วย อ่ะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวนี้ก็คือเตรียมเราเราแบบว่าร้องเป็นยังไงบ้างต้องซ้อมร้องได้เต้นมีแบบ TikTok มาแน่นอน challenge
มาแน่นอนแล้ว
มาแน่นอนนะ
ช่วยกันเล่นด้วยฮะ แต่แต่แบบว่าเราคือเราวันวันที่เราได้ยินเพลงอ่ะคือเราอาจจะมีแบบปรับอะไรนิดนึงใช่ให้มันเข้ากับเราสองคน
TikTok challenge ปล่อยวันนี้ไหมถ้าเต้นปล่อยวันนี้ไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าปล่อยวันนี้
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่รู้ว่าพี่พี่ปล่อยวันไหน
แต่ว่าพวกผมสองคนเต้นโชว์วันนี้แน่นอน
เนี่ยยังกังวลอยู่เลยว่าจะเต้นผิดไหม
ใช่กลัวเหมือนกันจะตื่นเต้นเนาะแบบว่า โอ้ยเป็นเป็นเพลงแบบแรกของเราด้วย
ไม่คือปกติเราสองคนเนี่ยเวลาร้องเพลงหรือแบบขึ้นโชว์ที่ไหนอาจจะร้องอย่างเดียวไม่เคยเต้นเลยแล้วครั้งนี้มันมีเต้นด้วยก็เลยแอบกังวลนิดนึงแต่ว่าทำให้เต็มที่
แล้วท่าค่อนข้างเยอะนิดนึงฮะแต่ว่าเต็มที่แน่นอน
ใช่ใช่
เต็มที่แน่นอนโอเคเดี๋ยวรอดู
ได้เลยครับ
ได้ข่าวว่าหนึ่งปีครบรอบหนึ่งปีก็มีแฟนๆแต่งเพลงให้เรา
ใช่ใช่ครับ
อ๋อใช่ใช่เพลงเพราะมากเลยครับแล้วขอบคุณแบบว่าที่แบบว่าทำเพลงให้แบบว่าผมกับพี่เติ้ล ไปฟังแล้วแบบเพราะมาก แบบดีใจมากๆแล้วก็แบบรู้สึกแบบขอบคุณมากๆที่แบบว่าพี่ๆทุกคนแบบ ทำแบบสิ่งนี้
เขาเรียกว่าเป็นนักร้องเขาเรียกว่าเป็นนักร้อง
ก็ชอบร้องเพลงชอบร้องเพลงเขาเลยเรียกแบบนั้น ครับ
ได้ใช่ไหมจ๊ะเรียกเรียก
ได้ได้ได้เรียกได้
เรียกได้เลยใช่ไหม
เรียกได้เรารักกันอยู่แล้วครับเรา ใช่ไหมล่ะ ครับผม
สงกรานต์สงกรานต์ไม่บอกสงกรานต์ไม่บอกสงกรานต์เป็นยังไงคะ
ยังไม่หมดเหรอสงกรานต์นะ
ไม่อยากว่าอยากรู้ว่า อุ้มน้องทำไม
อุ้มน้องทำไมเหรอ จังหวะนั้นน่าจะแบบคนมันแน่นมากครับแล้วก็เราก็เลยไม่รู้จะหลบน้องไว้ตรงไหนดี
หลบ หลบอันนี้หลบเหรอ
เอาน้องไปหลบไว้ที่ไหนดี
เอาหลบไว้ที่ไหนดีแบบเดี๋ยวมันจะชนไงเพราะว่าน้องเริ่มเซละ เราก็เลยต้องแบบอ่าเดี๋ยวน้องแบบล้มไปแล้วทำไงอะไรเงี้ยช่วงนี้เดี๋ยวต้องถ่ายซีรีส์ทำงานด้วยเลยอ่ะอุ้มอุ้มหลบละกันอะไรเงี้ย
อุ้มหลบ
อุ้มหลบ
ไม่แล้วเฟิร์สตอนนั้นเป็นยังไงบ้างเราเนี่ยที่ก็เลย
อายฮะไม่รู้ฮะ
แล้วมันอาย
อาย
อ่ะ
ได้หรือว่าไม่รู้
ไม่อายฮะเพราะว่า ชอบพออุ้มแล้วมันแบบเด่นไง ใช่ก็เขินนิดนึง
แต่ว่าไม่ใช่คนอุ้มนะ ไม่รู้ไง
เมื่อกี้ก็เขินเหมือนกันอยู่ดีๆก็อุ้ม
เอ้าก็พี่บี้ขอบอกว่าเออนี่ให้หน่อยโพสท่าหน่อยก็เป็นท่าโพสไป
ช่วงนี้ก็คืออุ้มสบายแล้ว
อุ้มสบายแล้วน้องหนักขึ้นนะอย่างเงี้ย
นะ ได้หรอ
เออนิดนึง
หนักอะไรหนักชุด
ขอชุดหนักชุดหนัก
เรารู้ใช่ไหมว่าแบบว่าไม่ได้สงกรานต์เราสาม วันนี้คือเป็นไวรัลมาคลิปมาแบบแน่นๆมาก
มีก็มีเราก็เลื่อนเลื่อนผ่านแล้วก็มีคนส่งให้ดูด้วยอะไรเงี้ยก็เห็นเห็นคลิปก็ตื่นมาก็ตกใจเหมือนกันครับว่าแบบ ทำไมคนดูเยอะจัง อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่ามันสามวันติดเลยนะ
เราไปเล่นน้ำเราชอบเล่นน้ำไงเราก็เลยแบบเอาออกบ่อยหน่อยไปเล่นบ่อยหน่อย
แล้วพอจากเขาเป็นยังไงบ้าง moment นั้น moment เล่นน้ำด้วยกันครั้งแรก
สนุกมากครับแบบว่าไปแบบหลายวันติดกันเลย
จริงๆอะคือออกไปเล่นแล้วสนุกก็เลยแบบคุยกันทุกวันเลยว่าไปไหม
ไปอีกไหมพรุ่งนี้ไปอีกไหม
ไปไหม
แต่ว่าทำอะไรทำอะไรไปเรียกว่ารู้ตัวหมดเพราะว่าเขาชวนไปต่อไปก็ไป
ถ้าทัก
รู้ตัวหมดเลย
เกือบหมด
มีมีอะไรที่แบบไม่รู้มาก่อนแล้วเพิ่งมาเห็นในคลิปไหม
เกือบหมด
ไม่รู้มาก่อนเหรอครับ
รู้แหละ
ก็รู้แหละเอาจริงก็รู้แหละ
ก็แสดงว่านอกจากไปที่ไปเล่นสนุกอย่างนั้นใช่ไหมเล่นสงกรานต์
ใช่ก็ได้พักผ่อน
แต่สนุกมาก
แต่เป็นการพักผ่อนที่วันหนึ่งนอนอยู่สามชั่วโมงสี่ชั่วโมง นอนน้อยกว่าทำงาน
ก็เรียกว่าไปเจอมีเจอพี่พีด้วย
อ๋อใช่ครับผม
ใช่ใช่ใช่ครับ โอ้ยจริงๆเจอแบบ คนเจอ
พี่ใน T-Pop หลายคนเลย
เยอะมากใช่ครับ
แต่ว่าเราก็โดนแซวฉ่ำเหมือนกัน
ได้แซวอ่ะ
วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งไปปุ๊บวันที่สองโดนแซวไหม
ก็มีมีบ้างมีก็
ก็มีบ้าง
แล้วคิดว่าเราโดนแซววันไหนเยอะสุด
มีคน โห ทุกวันเลยมีแต่คน แบบเราไปหาไปเจอแบบเพื่อนๆเนี่ยก็แบบ ก็มีแต่คนบอกว่าเออเห็นคลิปเห็นนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ยทุกวันเลยฮะ
อ๋อใช่ใช่
เราก็ไม่รู้ตัวว่าทำอะไรลงไป
แม่เห็นหรือยังแม่ แม่ก็
ตกลงพี่เติ้ลรู้หรือไม่รู้
หมายถึง
รู้ตัวว่าทำอะไร
แล้วรู้ตัว
อ๋อ
แต่อาจจะมีบางทีก็ไม่รู้ตัวบ้าง บางทีน้องก็บอกว่าเออเริ่มไม่รู้ตัวแล้วนะ ใช่ เขาไม่มีแม่รู้หรือยังใช่ไหมครับ แม่รู้แล้วครับ
แม่เห็นแล้วหรือยัง
อ๋อเนี่ยพี่ถาม
เพราะว่าเพราะว่าแม่เพราะว่าแม่พี่ตั้มก็คือชอบถ่ายโซเชียล
ใช่ใช่ใช่ครับรู้แล้วเขาก็ เขาก็งงเหมือนกันว่า ใช่เขาก็งง ใช่เขาก็ถามว่า
เขาจะพาน้องไปไล่อีกเมื่อไหร่
<laughs> เดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวพาไปแต่แม่ยังไม่ได้ถามแม่ยังไม่ได้ถามนะ ไม่มีอะไรจ้ะ
ก็เรียกว่าเป็นสงกรานต์ปีแรกที่เป็นยังไงบ้างคะของความรู้สึก
ก็
โอ้ยสนุก
สนุกมาก
ก็ happy ครับถือว่าเป็นสงกรานต์ปีแรกที่ได้เล่นด้วยกันด้วย แล้วก็เป็นปีที่แบบได้เจอแบบเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแบบเยอะมากอะไรเงี้ยก็เราได้เล่นด้วยกันอีกมันก็แบบก็ happy ครับก็จริงๆอะถ้าสิบเจ็ดสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดมันยังมีสงกรานต์เล่นอยู่เนี่ย
ก็สิบหกก็ไป
ค่อยไปถึงสิบเจ็ด
สิบเจ็ด
ถึงสิบเจ็ดสิบแปดถ้ามันยังเป็นวันสงกรานต์อยู่ก็อาจจะไปอีก
เราจะไปได้ไงเราไม่ถ่าย
สมมติไม่มีถ่ายไง
เออ
พี่เฟิร์สล่ะสงกรานต์ปีนี้พี่เติ้ลคะแนนดีไหม
อ่า
ดีครับดีดี
ให้คะแนนยังไงบ้างให้คะแนนการทำงาน
ครับ ก็เต็มเลย
ใช่ไหมล่ะ
คะแนนเต็ม
เต็มที่เลย
แล้วแต่พี่ต้องดูแลดีครับ
ใช่ อ๋อครับก็ขอฝากเขมจิราด้วยนะครับก็ตอนนี้พวกเราก็กำลังแบบถ่ายทำกันแบบเข้มข้นเลยแทบจะทุกวันเลย
ได้ครับเดี๋ยวนี้เกือบทุกวัน
แทบทุกวันแล้วก็สลับกันถ่ายไปวันไหนใครมีคิวนี้ก็ไปถ่ายวันไหนใครมีคิวกันก็ไปถ่ายนะครับผมแล้วก็ฝากเพลงเพลงน้องด้วยฮะ
ฝากด้วยครับผมชื่อเพลงว่า First Love ฮะสามารถไปฟังกันได้ครับผม
ครับผมแล้วก็ขอฝาก Sandell ด้วยครับ
ครับผมฝากกันด้วยครับ
ทางนี้ครับมือถือนะครับหนึ่งสองโอเคเอาหาพี่แฟนต่อ